หลังจากที่เราได้ไปเห็นนะครับการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนเพื่อให้ได้ไข่คาเวียร์บนพื้นที่สูงที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับและตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งที่นี่ครับก็มีการเลี้ยงสเตอร์เจียนอยู่เหมือนกันนะครับกับฟาร์มที่มีชื่อว่าไทยสเตอร์เจียนครับเขามีวิธีการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะครับซึ่งเป็นปลาที่ให้ไข่คาเวียร์ภายใต้อากาศที่ร้อนแบบนี้จะต้องอาศัยองค์ความรู้อาศัยเทคโนโลยีอะไรบ้างครับ โอ้พอเข้ามาในฟาร์มนะครับสิ่งที่สัมผัสได้นะครับก็คืออากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับแล้วก็จะมีบ่อปลาสเตอร์เจียนนี่ก็หลายบ่ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาในนี้นะครับอากาศนี่ค่อนข้างจะเย็นเลยนะครับ
มันจะอยู่ประมาณ24องศาครับในห้องนี้ใช่ใช่ใช่
ครับ อย่างการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนที่เนี่ยครับพี่นพดลเป็นการเลี้ยงแบบไหนอะครับ
เป็นการเลี้ยงแบบปิดครับ
แบบปิด
ใช่ใช่ที่จะไม่ให้
ครับ
คล้ายๆแบบว่าการคุมอุณหภูมิ
ครับ
แล้วก็ระบบเราจะเป็นระบบแบบเทคโนโลยี
ครับ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปัจจัยการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนเนี่ยในเมื่อเรามาเลี้ยง
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงบนที่สูงแล้วเรามาเลี้ยงบน เมืองหรือว่าบนที่ราบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โดยเฉพาะริมทะเลหัวหินด้วยแบบนี้มันเราต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
ปัจจัยสำคัญก็เป็นพวกน้ำ
ครับน้ำ
น้ำอากาศ
อากาศสองอย่างนี้สำคัญสุดแล้ว
อากาศ สำคัญสุดแล้วครับ
ฟาร์มไทยสเตอร์เจียนที่นี่ครับจะเป็นระบบหมุนเวียนลักษณะปิด คือมีการควบคุมทั้งอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิน้ำ หรือเรียกว่าเลี้ยงกันในห้องแอร์เลยนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในการเลี้ยง แม้สถานที่จะตั้งอยู่บริเวณหัวหิน พื้นที่ที่มีอากาศร้อนตลอดทั้งปีครับ แต่พี่นพดลบอกว่าไม่มีปัญหาในการเลี้ยงแน่นอนครับ
เหมือนกับว่า
คือน้ำมาจากข้างนอกนี่มันก็เป็นน้ำประปาธรรมดาใช่ไหมครับ
น้ำน้ำ น้ำไม่ใช่ครับเป็นน้ำบาดาล
น้ำบาดาลโอ
น้ำบาดาลค้รับ
อืม
มันจะสกปรก
อืม
มันจะต้องผ่านไอตัวฟิลเตอร์
อ่าอืมอืม
เพื่อที่จะ ทำความสะอาดน้ำให้มันสะอาด
อ๋อ
เจ้า drum filter ตัวนี้ครับก็จะทำหน้าที่กรองสิ่งปฏิกูลต่างๆ โดยแต่ละชั่วโมงนะครับจะมีน้ำเข้าเครื่องนี้ 300 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และน้ำที่กรองผ่านเจ้าเครื่อง drum filter แล้ว ก็จะไหลผ่านระบบท่อสู่ในส่วนที่เรียกว่า biofilter ทำการกรองแบคทีเรียต่างๆ ที่มาจากน้ำก่อนจะเข้าสู่เครื่อง skimmer ทำการแยกฟองที่เป็นส่วนเกิน และเติมโอโซนในน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
ก็เจ้าเครื่องหน้าจอนี้นะครับไฮเทคมากๆ นอกจากจะดูพวกค่าน้ำค่าอุณหภูมิต่างๆแล้วนะครับ ยังสามารถคำนวณจำนวนอาหารนะครับ ก็เรียกว่าข้อมูลทั้งหมดนี่ก็สำคัญต่อการเจริญเติบโตของปลาสเตอร์เจียนครับ
ซึ่งระบบการจัดการน้ำทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นระบบหมุนเวียน น้ำที่ใช้แล้วก็จะสามารถนำกลับมาเข้าสู่ระบบได้อีกครั้งครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในช่วงระหว่างที่ปลาเนี่ยจำศีลนะครับที่อาจจะไม่ให้อาหารเพราะว่าพอไข่ออกมาแล้วนะครับ ก็จะลดกลิ่นคุณภาพของคาเวียร์เนี่ยดีขึ้นครับ
โดยพี่นพดลบอกนะครับว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนเท่านั้น จึงยังไม่มีปลาที่โตพอที่จะสามารถผลิตไข่เพื่อนำไปทำคาเวียร์ได้ครับ แต่เชื่อว่าในอนาคตครับ ที่ฟาร์มแห่งนี้จะเป็นแหล่งผลิตคาเวียร์ที่มีคุณภาพต่อไปอย่างแน่นอนครับ เราได้เห็นการเลี้ยงทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบธรรมชาติ หรือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ แต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ นั่นก็คือผลิตคาเวียร์แบบ Made in Thailand ที่มีคุณภาพให้ทั่วโลกยอมรับนั่นเองครับ คราวนี้ครับเรากลับไปหาเชฟจีโน่กันดูว่า วัฒนธรรมการรับประทานสุดยอดอาหารนะครับ ที่แพงยิ่งกว่าอัญมณีจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ
จริงๆเคล็ดลับการทำหรือว่าหัวใจสำคัญในการทำอาหารที่มีทานคู่กับคาเวียร์เนี่ยมันต้อง มีหัวใจสำคัญอะไรไหมครับ
อันดับแรกก็คือเราจะต้องเข้าใจว่าคาเวียร์มันกินกับอะไร
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่คาเวียร์จะกินอะไรกับพวกเปรี้ยวๆและมีเครื่องเคียงเพราะว่าคาเวียร์นี่ต้องเสิร์ฟสดๆ
ครับ
รสชาติต้องถึงกัน
อืม
มันถึงจะเข้าด้วยกันได้นะครับ
ครับ
อย่างที่เชฟจิโน่บอกถึงแม้ว่าคาเวียร์จะนิยมทานกันแบบสดๆก็จริงครับ แต่ความยากสำหรับการทำเมนูคาเวียร์ก็คือเครื่องเคียง เพราะเชฟจะต้องอาศัยความเข้าใจและความชำนาญในเรื่องของรสชาติคาเวียร์ออกแบบเมนูเครื่องเคียงให้เข้ากับคาเวียร์ประเภทนั้นๆครับ ให้รสชาติกลมกล่อม โดยเมนูที่เชฟจะสาธิตในวันนี้คือคาเวียร์โครงการหลวงกับไอศครีมมันฝรั่งครับ ซึ่งเป็นเมนูสุดยอดไฮไลท์ของที่นี่ด้วยครับ
อร่อยไหมครับ
อืม เออมันแปลกนะครับมันเย็นๆมันๆเค็มๆหน่อยๆ
ครับ มันเย็นมีความมันของมันฝรั่ง และมีกลิ่นหอมเครื่องเทศที่ผสมอยู่ในไอศกรีม
อืม
นี่คือราคาที่เราขาย
อืม
2,000 บาทสำหรับห้องอาหารดาราทีวีของเรา
อืม อืมมันไม่แพงไปเหรอครับ
อันนี้เป็นราคาที่แบบว่าถูกๆแล้วนะครับผม
ถูกแล้วเหรอครับโอ้
กับบางห้องอาหารในกรุงเทพอะไรต่างๆเขาขายราคาประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อ 1จาน
ครับ
ละมุนละมุนลิ้น แต่ว่าตัวเครื่องเคียงที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะช่วยชูรสชาติให้เหมือนเป็นเมนูอาหารที่ครบรส
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับโอ้ ถามจริงๆครับเชฟไอ้อย่างเนี้ยที่มันแพงเนี่ยมันมีคุณประโยชน์หรือว่ามี สรรพคุณอะไรไหมครับ
สรรพคุณในส่วนของไข่คาเวียร์ซึ่งมีความเชื่อมาตั้งนานแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นอาหารแบบ ชั้นเลิศ
ครับ
ใครที่ได้กินคาเวียร์ไปแล้ว
อืมอืม
จะถือว่าทำให้ มีอายุวัฒนะ
อืม
หรือว่ามีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
มันมีคุณประโยชน์เยอะมาก
ครับอืม
ใช่ มันจะเป็นเพิ่มเม็ดเลือดด้วย แล้วก็มีวิตามินครบ
ครับ
แล้วก็ที่สูงก็คือมันจะมีคอลลาเจน
อืม อ๋อ
คอลลาเจนสูงมากใช่ครับ
ครับเนี่ยแหละครับก็เป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมถึงมีราคาสูง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ถึงแม้ว่าไข่ปลาคาเวียร์อาจจะไม่ใช่อาหารสำหรับคนทุกกลุ่ม ด้วยราคาที่สูงนะครับ แต่การที่ผมได้ตามเส้นทางของคาเวียร์ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล ทรงเข้าใจถึงการใช้ประโยชน์ของพื้นที่สูง สภาพภูมิอากาศ และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ บวกกับความสามารถด้านประมงของคนไทย ศึกษาค้นคว้าและวิจัย จนทำให้ปลาสเตอร์เจียน และปลาเทราต์กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ลดการนำเข้า รวมถึงภาคเอกชนที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย ไม่แน่ว่าในอนาคต ประเทศไทยอาจจะเป็นแหล่งผลิตคาเวียร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกก็เป็นได้ครับ
เยือนโรงอาภรณ์ของขุนพลช้างศึก
เสื้อผ้าเนี่ยต้องมีอากาศถ่ายเทได้ดี แล้วก็แห้งไว แล้วก็ต้องเบา
บุกประชิดเส้นใยโพลีเอสเตอร์ หัวใจของผืนผ้าชุดกีฬา
ดึงออกมาแล้วนี่เหนียวนะครับ
ใช่ครับ
ติดตามเรื่องราวของโพลีเอสเตอร์ เส้นใยที่แฝงอยู่ในหลายสิ่งรอบตัว ในกบนอกกะลาพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคมนี้ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV
เฮ้ยเปาไปช่วยพี่อ้ำเร็วเปาไปช่วยพี่อ้ำก่อนเร็ว